เหตุการณ์ที่รุ่ยซัวเรสยู่หน้าทีมชาติอุรุกัยเจตนาใช้มือปัดบอลเป็นฮีโร่ช่วยไม่ให้ทีมเสียประตูและกลับมาเขี่ยการหน้าตกรอบอย่างเจ็บแสบในรอบแทีมสุดท้ายศึกฟุตบอลโลก2010สกู๊ปวันนี้เราจะมาย้อนดูเหตุการณ์ระดับตำนานของศึกเวลคัพที่เคยเกิดขึ้นในปีที่แตกต่างกันเริ่มกันที่เหตุการณ์สุดคลาสสิกตลอดกาลของเซอร์เตียเดโกมาดราโดน่าที่เกิดขึ้นในรอบรองชนะเลิศปี1986 นัดอาร์เจนตินาพบทีมชาติอังกฤษซึ่งในจังหวะดังกล่าวเป็นมาราโดน่าที่พยายามกระโดดเข้าหาบอลพร้อมๆกับป ok ีเตอร์ชิลตันนายทวารสิงโตคำรามขณะที่ทั้งคู่มีส่วนสูงต่างกันก,นกว่า20เซนติเมตรแต่กลับเป็นมาราโดน่าที่ใช้มือชกบอลเข้าประตูไปภายหลังเกมดังกล่าวเสือเตี้ยได้ออกมาระบุว่าไม่ใช่มือของตนที่ทำบอลเข้าประตูแต่เป็นหัตของพระเจ้าหรือแฮน d of God เหตุการณ์ต่อมาเป็นเทอรี่อองรีสู่หน้าทีมชาติฝรั่งเศสที่เจตนาทำแฮนด์บอลในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดเพย์ออฟโซนยุโรประหว่างฝรั่งเศสกับไอแลนด์โดยจังหวะดังกล่าวเป็นไอ้กุนเชียงที่ใช้มือปัดบอลใส่ผ่านให้วิลเลียมกาลลาสโคกทำประตูส่งให้ทีมตระกายได้อยู่ในเกมต่อไปก่อนจะมายิงประตูชัยในท้ายที่สุดและสามารถคว้าตัวฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้สำเร็จแต่กรรมก็ติดจรวดทีมชาติฝรั่งเศสเกิดปัญหาแตกแยกภายในทีมจนตกรอบแรกไปอย่างหมดรูป ทำเอาสาวกไอริชเกิดอาการสะใจไปตามๆกันเหตุการณ์ที่3ยังคงเป็นความเฉาของตราไก่ฝรั่งเศสเมื่อเซเนดีนซีดานยอดเพลเมเกอร์ที่หลายๆคนยังคงจำกันได้ในรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกเมื่อปี2006ในเกมชิงชนะเลิศกับอิตาลีซีดานใช้ท่าเฮดบัตไปที่หน้าอกของมาโกมาเตรซี่ปรากหลังคู่แข่งส่งผลให้โดนไล่ออกจากสนามและทีมตราไก่ก็ต้องพ่ายจุดโทษอิตาลีไปหวาได้เพียงแค่รองแชมป์เท่านั้น ภายหลังเกมซีดานได้เปิดเผยว่ามาเตราซี่ได้กลดาน้องสาวของเขาว่าเป็นโซเพนีแต่อย่งางไรก็ตามเส้นทางการค้าแข่งของซิซูก็ได้ปิดฉากลงจากเหตุการณ์นี้นี่เองทัดนบ้าเกิดขึ้นในฟุตบอลโลกปี1 9 9 4ที่สหรัฐอเมริกาในเกมรอบแรกที่เจ้าภาพบกับโคลัมเบียซึ่งอันเดรสเอสโคบาปราการหลังทีมโคเคนได้สกัดบอลเข้าประตูตัวเอง แต่แล้วเมื่อทีมตกรอบและเอสโคบาได้เดินทางกลับบ้านเกิดปรากฏว่าแฟนบอลที่เสียพนันจากเกมดังกล่าวจนหมดตัวได้ใช้ปืนยิงเข้าที่ศรีรษะของดาวเตะท,ทีมชาติจนเสียชีวิตนับเป็นอุทาหรณ์ของผลร้ายในการแทงบอลอย่างแท้จ,จริงสุดท้ายในฟุตบอลโลกปี2002ที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เป็นชาภาพร่วมซึ่งเป็นเกมรอบแรกระหว่างบราซิลกับตุรกีในจังหวะที่ทีมซัมบ้าได้ลูกเตะม,มุม ลิวอโดเพลเมเกอร์หน้านิชาวไปยืนพร้อมอยู่แล้วแต่เมื่อฮาคารอุนซาวเตะบอลส่งคืนให้กลับไปโดนที่หัวเขา่าปรากฏว่าลิวอัลโด้างลงไปนอนดิดดิ้นกุมใบหน้ากับพื้นอย่างทุรนทุรายจนผู้ตัดสินถึงกับแจกใบแดงไล่อุนซานออกจากสนามเรียกว่าทันเป่าทั้งตาทัวและไร้มาตรฐานขณะที่ลิวัลโดจอมแสบก็ได้รางวัลอสการ์ไปครองแบบไร้สปิริตส่วนในฟุตบอลโลกครั้งหน้าที่บราซิลจะเป็นเจ้าภาพ จะมีเหตุการณ์ระดับตำนานใดเกิดขึ้นคอกีฬาลูกหนังจงตั้งหน้าตั้งตารอดูกันต่อไป